อีกหนึ่งคำถามครับถามกันเข้ามา เวลาเราจะรักใครสักคนเนี่ยตกลงเราจะใช้เซนส์หัวใจนำหรือว่าใช้สมองหรือเหตุผลนำดีคะ ถ้าให้ผมตอบตรงๆนะวันนี้นะครับก็คือว่าคุณต้องใช้ทั้งสองอย่างแต่ว่าอย่างแรกนะครับอาจจะต้องใช้เหตุผลก่อน เพราะว่าในหลายๆคนถามเข้ามานะครับไปเจอคนอยู่หนึ่งคนนะคะอายุเขาก็เยอะกว่าเราเยอะฐานะเขาก็แย่กว่าเราหน้าตาเขาก็ยังไม่ตรงสเปคจะเหมือนเข้ากันไม่ได้เลยแต่ว่าเขามีความจริงใจ แล้วก็คุยมาเราก็เริ่มใจอ่อนนะฮะจะอย่างไรดีถ้าอันนี้คุณไปนั่งตามหัวใจหรือตามเซนส์ของคุณนะครับคุณก็จะอยู่ดีก็ไปตกหลุมรักใครก็ไม่รู้นะครับดังนั้นก่อนที่จะเอาใครเข้ามาในชีวิตเหตุผลก่อนอย่างแรกเอาเขาเข้ามาทำอะไร เรามีความรักเราอยากให้ชีวิตดีขึ้นนะครับดังนั้นคุณต้องมีสเปคของคุณก่อนนะครับอายุเขาควรจะเท่าไหร่นะครับเข้ามาแล้วไม่เป็นภาระคุณเรื่องเงินเขาเลี้ยงดูคุณได้ไหมหรืออย่างน้อยเขาเลี้ยงดูตัวเองได้ไหมเขาเข้ากับคุณได้ไหมสิ่งเหล่านี้ ไม่ใช่เซนส์สิ่งเหล่านี้เป็นเหตุเป็นผล นะฮะไม่ใช่มัวแต่มานั่งถาม เขารักหนูหรือเปล่าคะผมบอกความรักเนี่ยเดี๋ยวเอาไว้ก่อนเอาเหตุผลมาก่อนการที่เราจะทำอะไรในชีวิตเนี่ยนะฮะบางทีมันต้องมองตรงนี้ดูด้วยนะครับมันก็ต้องดูว่าคนคนนี้เอาเข้ามาในชีวิตเราแล้วชีวิตเรามันจะเป็นยังไงมันจะไปถึงไหนมันต้องดูจากอะไรหลายๆแบบก่อนถ้าดูแล้วมันไม่ใช่อย่าเพิ่งไปตามอารมณ์เพ่นก่อน เพราะถ้าเกิดคุณคุยไปเรื่อยๆเดี๋ยวคุณสุดท้ายเดี๋ยวคุณจะเสร็จอารมณ์คุณเองนะครับแล้วเดี๋ยวสักพักเหตุผลคุณจะไม่มี อันนี้คุณต้องดูก่อนว่าโอเคเอาเข้ามาแล้วเขามีงานมีการทำเขามีความรับผิดชอบ อายุอานามความคิดอะไรเริ่มพอจะคล้ายๆคุณพอจะไปกันได้แล้วอยู่กันแล้วชีวิตก็น่าจะโอเคขึ้นก็กลับมาดูข้อที่2คือมาดูที่หัวใจละเพราะบางทีเหตุผลอย่างเดียวเนี่ยมันก็ทำให้ชีวิตคนเราไปไม่ได้ยกตัวอย่างเช่นขอสองครอบครัวนะครับคนหนึ่งไฮโซเป็นนายแบงก์อีกคนหนึ่งเป็นตลาดทุนนะครับนามสกุลดีพอกันถ้าแต่งกันแล้วเนี่ยจะเจริญรุ่งเรืองทั้งคู่ นะพ่อแม่ก็จับมาแต่งงานกันแต่สุดท้ายถ้าใจมันไม่ไปด้วยนะครับมันก็กลายเป็นว่าแต่งเพราะเหตุผลเฉยๆแต่ว่ามันไม่มีหัวใจมาอยู่ตรงนั้นสุดท้ายไม่กี่ปีก็ต้องเลิกนะครับเพราะการชีวิตคนเนี่ยพอไปอยู่ด้วยกันสุดท้ายมันต้องเป็นเรื่อง passion เป็นเรื่องของไออารมณ์หรือว่าความ intimacy หรืออะไรอีกหลายๆอย่างนะครับถ้ามันไม่สามารถเกิดขึ้นได้มีแต่เหตุผลของการอยู่ด้วยกันเนี่ยแต่มันไม่มีอารมณ์ของการอยู่ด้วยกันน่ะมันก็อยู่ไม่ได้ นะครับแต่ถ้ามันมีแต่อารมณ์ที่จะอยู่ด้วยกันแต่มันไม่มีเหตุผลของการอยู่ด้วยกันมันก็อยู่ไม่ได้อีกนะครับดังนั้น2อย่างนี้มันต้อง balance กันนะครับมันต้องเท่ากันนะครับคือเรามี passion ที่อยากอยู่กับเขาอะไรเขาและคนคนนั้นมีเหตุผลที่พอเข้ามาในชีวิตแล้วทำให้ชีวิตเราดีขึ้นในทุกด้านด้วย นะครับดังนั้นมันถึงจะเป็นความรักที่ดีและสานต่อพัฒนาต่อไปได้แต่ถ้ามีแต่อารมณ์รักเขาแต่อยู่แล้วพาให้ชีวิตเราแย่ลงแย่ลงแย่ลงทุกข์ใจโดนเขาด่าทอทำร้ายหมดเงินหมดทอง มันมีแต่อารมณ์ที่จะอยู่แต่มันไม่มีเหตุผลของการอยู่มันพาชีวิตเราไปพังมันพาชีวิตเราไปในจุดที่ลงเหวเป็นพาชีวิตเราไปทุกข์ในจุดที่เราไม่ต้องการ มันไม่มีเหตุผลของการอยู่คุณก็ต้องเดินต่อกับชีวิตของคุณเหมือนกันดังนั้นนะครับใช้2อย่างนี้ผสมกันแล้วคุณจะประสบความสำเร็จในชีวิตคู่ครับ